สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกมบอลไทยรีวิวนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็จะมาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องของชุดแข่งขันที่ทีมในอาเซียนนะครับใช้ในการแข่งขัน AFF Suzuki Cup ในครั้งนี้กันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าทั้ง 10 ทีมจะมี อันไหนที่สวยๆถูกใจบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ เริ่มกันที่ชุดแรกของสิงคโปร์เจ้าภาพนะครับ ก็เป็นชุดเก่งสีแดงนะครับ ตรงบริเวณอกนี่จะเป็นรูปของตะข่ายนะครับ เป็นตะข่ายแนวทะแยงเนี่ยครับ สีน้ำเงินก็สวยเช่นเดียวกันนะครับ ก็สนนราคา 115 ดอลลาร์สิงคโปร์หรือเงินไทยประมาณ 2,820 บาทครับ ต่อกันด้วยมาเลเซียครับ ยังคงใช้ไนกี้แบรนด์ประจำเหมือนเดิมนะครับ พื้นสีเหลืองแขนเป็นสีดำ คอเสื้อสีดำนะครับ มีแถบด้านข้างสีดำ ส่วนทีมเยือนเนี่ยเป็นดำสลับเหลืองนะครับเป็นแนวทะแยงนะครับ สวยงามเลยทีเดียว ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 299 ริงกิตนะครับ 2,370 บาท ตอนนี้ลดลงเหลือแค่ 209 ริงกิตนะครับ หรือประมาณ 1,660 บาทครับ กระโดดมาที่เพื่อนบ้านของเราอย่างเมียนมากันบ้างครับ ตรงนี้เขาใช้ของทางด้านวาริกนะครับ เป็นเสื้อพื้นแดงแล้วก็เป็นเงาเป็นทางยาว แล้วก็พื้นสีขาวนะครับ ดูเรียบๆนะครับ แต่ว่าสวยนะครับ เรียกว่าไม่มากไม่น้อยไปนะครับ เปิดตัวอยู่ที่ 65,000 จาร์ดพม่านะครับ หรือราว 1,230 บาทนะครับ ตอนนี้ลดลงเหลือ 33,000 จาร์ดพม่านะครับ หรือราวๆ625 บาทเท่านั้นเองครับ ฝั่งตะวันตกของไทยแล้วมาด้านฝั่งตะวันออกของไทยบ้างนะครับ ก็เป็นทางด้านของกัมพูชาครับ แบรนด์ FBT นะครับ สวยงามครับ เป็นสีกรมสลับน้ำเงินนะครับ แล้วก็ส่วนทีมเยือนจะเป็นสีขาวแล้วก็คาดสีแดงนะครับ เป็นเส้นๆนะครับ ราคาอยู่ที่ 20 US ดอลลาร์นะครับ ประมาณ 670 บาทนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ 6 US ดอลลาร์หรือประมาณแค่ 200 บาทเท่านั้นเองครับผม ข้ามฟากไปที่อินโดนีเซียกันบ้างนะครับ ก็ตอนแรกเป็นของวาริกนะครับ เป็นพื้นสีแดงแล้วก็ลายต่างๆก็เป็นสีทองนะครับ แล้วก็เนี่ยครับอยู่ๆก็เปลี่ยนมาเป็นของ Mill Sport นะครับ ตัวนี้เป็นพื้นสีแดงแล้วก็เป็นเงาคล้ายๆเป็นเหมือนของปีกนกปีกครุฑอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนทีมเยือนก็จะเป็นพื้นขาวคาดเขียวนะครับเปิดตัวมาที่ 789,000 รูเปียอินโดนะครับ ประมาณ 1,840 บาทนะครับ ตอนนี้ลดราคาเหลือเพียงแค่ 1,380 บาทครับ ทีมที่ 6 นะครับ เป็นของลาวนะครับ ชุดนี้ก็สวยงามมากครับจากแกรนด์สปอร์ตนะครับ เป็นคล้ายๆมีไล่เฉดสีนะครับ สลับฟันปลาขึ้นไปพื้นสีแดงนะครับ นี่ตัวเยือนก็จะเป็น สีขาวนะครับ แล้วก็คลิปด้วยสีน้ำเงินนะครับ ราคาอยู่ที่ 245,000 กีบนะครับประมาณ 750 บาทนะครับแต่ว่าถ้าใช้เงินไทยซื้อโดยตรงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 690 บาทครับทีมที่ 7 นะครับเป็นของทีมชาติไทยเราเองนะครับลายนี่ที่เห็นนี่เหมือนเป็นลายหนังช้างครับเป็นสีน้ำเงินเมฆครามสีแดงชาตินะครับแล้วก็เป็นสีเขียวใบแคนะครับสีขาวของงาช้างเผือกนะครับก็เรียกว่าสวยงามเลยเกรด player อยู่ที่ 2,490 บาทนะครับเกรดแฟนบอลอยู่ที่ 1,290 บาททีมที่ 8 ครับโอ้โหคู่รักคู่แค้นของเราพศนี้เลยครับเวียดนามครับเป็นเสื้อของ Grand Sport นะครับเป็นพื้นแดงแล้วก็มันเหมือนเป็นลายดาวนะครับเช่นเดียวกับสีขาวนะครับแต่ว่าสีขาวนี่เป็นคอปกแล้วก็เป็นลายดาวเหมือนกันนะครับราคาที่ช็อปเวียดนามอยู่ที่ 795,000 ดองนะครับในขณะที่ซื้อในช็อปที่ประเทศไทยเนี่ยอยู่แค่790 บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่คนคิดว่าเป็นเสื้อแข่งจริงๆไม่ใช่นะครับคือเสื้อเชียร์นะครับอยู่ที่ 490,000 ดองนะครับหรือประมาณ715 บาทครับ ทีมที่ 9 นะครับเป็นของฟิลิปปินส์นะครับใช้แบรนด์ของเคลเม่จากสเปนนะครับก็คือแบรนด์เดียวที่ทางด้านโคราชใช้นั่นแหละครับเป็นพื้นสีขาวนะครับเป็นลายน้ำเงินในขณะที่เสื้อเยือนนะครับเป็นพื้นน้ำเงินนะครับแล้วก็เป็นลายทะแยงสวยงามนะครับราคาอยู่ที่ 3,920 เปโซนะครับหรือประมาณ 2,605 บาทครับสุดท้ายครับมากันที่เสื้อของติมอร์เลสเต้นะครับใช้แบรนด์ของไนโรนะครับเป็นพื้นสีแดงแล้วก็มีสีดำและเหลืองนะครับบริเวณคอเสื้อและแถบด้านข้างนะครับราคาอยู่ที่ 49 US ดอลลาร์นะครับประมาณ 1,640 บาทนะครับส่วนเสื้อทีมเยือนจะเป็นสีขาวนะครับเพียงแต่ว่าเราหารูปไม่เจอก็เลยไม่รู้ว่าจะมีความสวยงามมากแค่ไหนครับก็จบลงไปเรียบร้อยนะครับสำหรับเสื้อแข่งต่างๆของทีมในอาเซียนที่จะใช้แข่งใน AFF Suzuki Cup ครั้งนี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามเกรียนบอลไทยด้วยนะครับมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์กันได้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับครั้งหน้าจะมีประเด็นอะไรหรือมีรีวิวอะไรเด็ดๆบ้างนั้นเดี๋ยวเกรียนบอลไทยจะมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ